สวัสดีค่ะ จิตวิภาธนูสอนนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำ วันนี้น้ำก็จะมาเป็นคำพยานสั้นๆสำหรับลูกชายคนเล็กนะคะ ก็ต้องขอบคุณพระเยซูสำหรับความรักที่พระเจ้ามีให้กับยูโรนะคะ ยูโรได้มีโอกาสที่ไปคัดฟุตบอลที่โรงเรียนนานาชาติแห่งหนึ่ง ซึ่งเราก็เห็นถึงการอวยพรของพระเจ้าอีกก็คือยูโรได้มีโอกาสคัดบอลติดที่โรงเรียนนั้น แล้วทำให้เขาได้ทุนการศึกษา ซึ่งทุนการศึกษาในครั้งนี้มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง เราก็เห็นถึงการอวยพรที่พระเจ้าเลี้ยงดู แล้วก็อวยพรยูโรทำให้ยูโรค่ะ ได้มีโอกาสไปเรียนนานาชาติ แล้วเขาได้มีโอกาสได้ซ้อมฟุตบอลในสิ่งที่เขารัก ซึ่งเราก็ต้องขอบคุณพระเจ้ามากเลยในการจัดเตรียมของพระเจ้าในครั้งนี้ ขอบคุณพระเยซูคริสต์ค่ะ
Who am I that the highest king would welcome me? I was lost, but he brought me in. Oh, his love for me. Oh, his love.